นี่คือทางหลวงทะเลทรายตาริม ถนนสายหนึ่งที่ตัดผ่านทะเลทรายทากลามากัน ในเขตปกครองตนเองซินเจียง ประเทศจีน ถนนสายนี้เชื่อมต่อเมืองหลุนไถ ทางตอนเหนือกับเมืองหมินเฟิง ทางตอนใต้ มีความยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร โดยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ของถนนนี้พาดผ่านพื้นที่ทะเลทรายร้างที่ไม่มีผู้คนอาศัย และปกคลุมด้วยเนินทรายที่เคลื่อนตัวได้จากแรงลม เพื่อป้องกันไม่ให้ถนนถูกทรายกลบทับ รัฐบาลได้สร้างป่าป้องกันทรายขึ้นทั้งสองข้างของถนน โดยปลูกต้นไม้ทอดยาวหลายร้อยกิโลเมตร ถนนสายนี้เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันในพื้นที่ดังกล่าว ถนนเส้นนี้มีความสำคัญอย่างมากต่ออนาคตของจีน ดังนั้นทางการจึงทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้ทะเลทรายที่แห้งแล้งกลายเป็นพื้นที่เขียวชอุ่ม โดยมีการสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อน และปลูกต้นไม้นับล้านต้น จนถนนสายนี้ปลอดภัยสำหรับการเดินทางของยานพาหนะทุกชนิด ทรายที่เคยพัดปลิวไม่หยุด ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อีก เพราะถูกต้นไม้ที่ปลูกไว้ทั้งสองข้างทาง ยับยั้งไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ